เรียกว่าเป็นประเด็นที่ทำชาวเน็ตสนใจกันอย่างมากกับกรณีเรื่องราวพี่กล้ามโตที่เป็นโสดมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่ออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนสาวสุดมั่น เพราะไม่อยากให้ข่าวที่ถาโถมมากระทบภาพลักษณ์ทั้งสองฝ่าย หลังทิ้งระยะทำใจมาสักพักใหญ่ ตอนนี้พี่กล้ามโตก็เลยไปควงสาวคนใหม่ เปิดตัวกับคนใกล้ชิดไปที่เรียบร้อยแล้ว และเธอคนนั้นก็คือน้องมอน้ำแดง แม้นจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นแถวหน้าของวงการบันเทิงเหมือนแฟนเก่าของพี่กล้ามโต แต่น้องมอน้ำแดงก็มีความแซ่บแบบพริกขี้หนู100 เม็ด ถ้าไปตามดูโซเชียลก็จะเห็นว่าน้องมอน้ำแดงเพิ่งไปเช็คอินแถวบ้านพี่กล้ามโตอยู่บ่อยๆ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตตามสืบกันให้วุ่น ดาราสาวมอน้ำแดงคือใคร ซึ่งพี่กล้ามโตและน้องมอน้ำแดงก็ได้สานความสัมพันธ์กันมาแบบเงียบๆ แต่เมื่อรู้ตัวอีกที ทั้งคู่ก็ควงแขนเปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ชาวเน็ตต่างก็บอกใบ้ว่าน้ำแดงก็คืออุทัยทิพย์ และชี้เป้ากันไปว่า คือสาวมายด์ อดีตเน็ตไอดอลสาวที่มีความน่ารักในยุค Y2K ส่วนพี่กล้ามโตก็อาจจะเป็นสงกรานต์เตชะณรงค์แฟนหนุ่มของแมทภีรนีย์ ล่าสุด TikTok ได้เผยภาพของหนุ่มสงกรานต์ขณะไปตีกอล์ฟซึ่งมีนักแสดงสาวร่วมเฟรมด้วย ก็คือสาวมายด์ณภศศิหรือมายด์อุทัยทิพย์ที่ได้เกิดเป็นประเด็นในขณะนี้ พร้อมใส่เพลงแฟนใหม่น่าคุ้นๆ และข้อความด้วยว่า เขาแค่อาจไปซื้อน้ำเต้าหู้เองทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวใน IG ของสาวมายด์ก็พบว่าได้โพสต์ภาพสุดแซ่บลงใน IG Story ส่วนตัว